สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเนี่ยหลังจากห่างหายกันไปนานเนาะไม่ได้เจอกันเลยนะครับหลังจากรีวิวครั้งก่อนที่รีวิวไม้กันสั่นไปรอบนี้ เดี๋ยวมารีวิวของอีกหนึ่งอย่างพอดีเป็นของที่เพิ่งสั่งมาได้ไม่นานนะก็คิดว่าเป็นจริงเป็นของที่คิดว่าทุกคนในช่วงสถานการณ์โควิดเนาะที่ทุกคนจะต้องอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็น่าจะเป็นของที่มีความจำเป็นนะเพราะว่าเราจะลำบากในการที่จะต้องเดินทางไปข้างนอกเนาะในการที่จะต้องแบบไปแวะร้านตัดผมนะช่วงนี้โควิด ไปเจอกันกับคนที่แปลกหน้าคนหลากหลายก็อาจจะมีอันตรายได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอุปกรณ์อันนี้ติดบ้านไว้เผื่อจะแบบใช้ในการตัดผมเป็นคร่าวๆก่อนในช่วงสถานการณ์โควิดก็จะได้ไม่รำคาญหัวก็ไม่ต้องไปร้านตัดผมด้วยก็เพื่อความปลอดภัยเนาะอันนี้ก็เลยเป็นอุปกรณ์ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นปัตตาเลี่ยนนะทุกคนก็คงเคยเห็นกันอยู่แล้วนะว่ามันเป็นที่ใช้ตัดผมนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นยี่ห้อของ Xiaomi เนาะก็คือเป็นยี่ห้อ Xiaomi นี่ Enchen ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เนาะอันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะซื้อมาจากแอปทั่วไปแหละจริงราคาไม่แพงเลยครับถ้าทุกคนไป search ดูผมจะเดี๋ยวจะอาจจะให้ขึ้น search ข้างๆให้ดูเนาะว่าราคาเนี่ยมันไม่แพงเลยประมาณ199 บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้ามี Shopee Coin ก็สามารถลดได้อีกนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่จริงตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะใช้ตัดผมได้หรือเปล่านะเพราะดูจากราคามันค่อนข้างถูกมากครับก็ไม่แน่ใจจริงๆว่ามันจะคุณภาพมันจะใช้ได้หรือเปล่ามันจะตัดเข้าไหมเนาะมันจะทนทานไหมนะครับก็เลยทดลองซื้อมาด้วยความที่ราคามันถูกมากนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาลองตัดให้ดูด้วยแต่จริงๆกับผมว่าตัดไปแล้วรอบนึงก็จริงเพราะว่าตั้งแต่ตัดไปรอบนึงก็ค่อนข้างโอเคเนาะในราคาที่100กว่าบาทนะครับใช้ได้เลยเดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูกันว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนของปัตตาเลี่ยนจริงๆถ้าจำไม่ผิดมันจะมี2สีนะครับก็จะมีสีดำอีกสีหนึ่งครับก็ถ้าเป็นกล่องก็คือลักษณะจะเป็นแบบนี้อันนี้ที่ซื้อมาจะเป็นสีขาวนะครับก็จะเป็นรูปของปัตตาเลี่ยนอันนี้เนาะขึ้นมาเป็นยี่ห้อนี่ Enchen นะครับก็เป็นสีขาวเนาะด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลภาษาจีนเนาะก็จะเป็นภาษาจีนนะครับมาจากจีนเนาะนี่ครับก็ด้านในกล่องเนี่ยก็จะมีอยู่หลายๆอย่างด้วยกันนะครับนี่อันแรกก็จะเป็นคู่มือนะครับขออนุญาตวางกล่องข้างๆเนาะอันแรกจะเป็นคู่มือนี่คู่มือก็ไม่ต้องอ่านนะเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนเนาะก็อาจจะดูรูปประกอบก็ได้ครับในนี้มันก็จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะ ส่วนในนี้ก็จะมีถุงใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมมาให้นะครับ นี่ ก็จะมีสายชาร์จเนาะ เป็นสายชาร์จ เป็น USB นะครับ USB กับแล้วก็ต่อเป็น Type C เนาะ ก็คือ Type C เสียบที่ ด้านหลังแบตเตอรี่นะครับ ส่วน USB ก็คือเสียบกับอะแดปเตอร์ ชาร์จไฟนะแบบอันไหนก็ได้เนาะ ก็เสียบชาร์จได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สายชาร์จ อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแปรงสำหรับ ถ้าใครไปร้านตัดผมก็จะคุ้นเคยนะ เวลาช่างตัดผมเขาตัดเสร็จเขาก็ต้องแบบมันจะมีผมเศษผมติดอยู่ตามร่องเนาะ ก็ใช้เนี้ยในการ ปัดทำความสะอาดเส้นผมนะครับ ก็จะได้สามารถใช้งานต่อได้นะครับ ไม่ผมก็จะไม่ไปเกะกะตรง ใบมีดนะ ถัดมา อันนี้เป็น เข้าใจว่าน่าจะเป็นน้ำยา เหมือนเวลารัดผมยังมีน้ำยาแบบเขาเรียกอะไรนะ แบบน้ำมันเนาะ ให้มันแบบลื่นๆเนาะ อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกัน ไม่รู้ผมเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่านี่เป็น น้ำยาที่เขาแถมมาให้นะ แล้วก็อันนี้พระเอกของเรา ก็จะเป็นตัว ปัตตาเลี่ยนนี่มาแล้ว ก็จะเป็นปัตตาเลี่ยนแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นสีขาวๆเนาะ นี่ครับ ก็จะมี เป็นแบบนี้นะ เป็นตัวเครื่องนะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกไปด้านท้ายก็คือจะเป็นลักษณะของUSB Type C นะครับ ก็เสียบแล้วกับสายชาร์จสมมติได้ในกรณีที่ต้องการชาร์จแบตก็เอา Type C มาเสียบตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านนึงก็เสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ก็ชาร์จใช้งานต่อได้แล้ว นะครับ แล้วก็ในนี้มันก็จะมีเป็น ถ้าทุกคนไปแล้วผมก็ต้องคุ้นเคยกับอันนี้อยู่แล้วเนาะ ก็คือเป็น เรียกเป็นหวี เป็นแบบ รองหวีนะครับ ก็สามารถปรับระดับได้ว่าต้องการแบบเบอร์อะไรเนาะ ก็จะมีเบอร์ต่ำสุดก็คือเบอร์3นะครับ ก็เกรียนกับติดหนังศีรษะแล้วนะครับ หรือถึงไปถึงเบอร์ 21 เลย นะครับ ก็ระดับมันก็จะไล่ตั้งแต่เบอร์ 3 6 9 12 15 18 21 เนาะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ทั้งหมด 7 ระดับนะครับ อันนี้ก็คือสามารถปรับได้เนาะ หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบไม่สะใจนะ ไม่ติดหนังศีรษะก็ ถอดอันนี้มาได้เลย ก็สามารถใช้แบบลักษณะของการแบบ กันได้นะ กึดกึดกึดนี่ได้ ก็จะติดหนังหัวดีเลย นี่ก็คือถอดแปรงออกมาได้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันนะครับ ว่าแต่เครื่องนี้มันมี คุณสมบัติอะไรบ้างเนาะ ก็จริงๆตัวนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ที่ ปกติความเร็วรอบปกติของมันก็คือจะประมาณ 4,500 รอบต่อนาทีเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะ แต่ว่าเราสามารถที่จะ ปรับโหมดออกมาเป็นแบบโหมดเทอร์โบได้นะ วันนี้ก็จะมีโหมดเทอร์โบที่ความเร็วรอบก็คือจะเร็วขึ้น ก็คือประมาณ 5,800 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ทำให้เราง่ายในการแบบใช้งานในการตัดผมก็ ถือว่าทำงานได้คล้ายๆกับช่างมืออาชีพเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็คือใช้อุปกรณ์นี้ค่อนข้างครบครันมากในราคา ประมาณ 199 บาทนะครับ สำหรับวิธีการเปิดตัวปัตตาเลี่ยนอันนี้นะครับ Enchen เนี่ย วิธีการเปิดก็คือง่ายนิดเดียว มันจะมีปุ่มเปิดที่อยู่ตรงกลางนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นปุ่มสีเงินๆเนาะ เป็นรูป power อยู่นะครับ ก็กดแป๊บเดียว ก็จะติดแล้ว แล้วก็เราสามารถเช็คระดับแบตเตอรี่ได้ มันก็จะมีระดับแบตเตอรี่ อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นจุด2จุดนะครับ ก็เช็คตรงนี้ได้นะครับ ก็ถ้าแบตหมดมันก็จะไม่มีจุดเนาะ อันนี้ก็คือแบตยังเต็มอยู่ ก็สามารถใช้งานได้นะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันสั่น ข้างดีเลย แล้วก็เนี่ยมันก็จะมี นี่ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ ปัตตาเลี่ยนเนาะ หลังจากที่ได้ดูอุปกรณ์กันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันจริงดูนะว่า มันใช้แล้วมันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะตัดจากผมของผมนี่แหละนะว่า เป็นยังไง เห็นว่า แต่ก่อนมาเนี่ยคือผมค่อนข้าง นี่เป็นคนไม่ค่อยชอบไว้ผมยาวเนาะ ก็เลย ต้องมีปัตตาเลี่ยนไว้เป็นอุปกรณ์ประจำบ้านนะครับ แล้วก็ไปเห็นอันนี้ราคาถูกดีก็เลยลองใช้ดู แล้วก็ค่อนข้างใช้ดีเนาะ นะครับ ทีนี้แนะนำนิดนึงนะเวลาการถอดไอ้ตัวหวีมานะครับ ก็ หวีมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็น ที่สามารถปรับเลื่อนได้นะ ทีเนี้ย การใส่กลับเข้าไปเนาะก็อาจจะต้องเล็งๆนิดนึงนะ เพราะมันก็จะมีช่องของมันอยู่นะครับ ก็ พยายามเล็งให้มันตรงร่องนะ ตอนแรกจริงๆที่ซื้อมาตอนแรกก็เคยถอดออกมา แล้วก็พยายามหาวิธีการใส่อยู่ ประมาณนึงเหมือนกัน มันก็ค่อนข้างใส่ยากเนาะ ก็ การใส่ตอนแรกก็คือแบบพยายามเราก็พยายามเอาตรงด้านท้ายเนาะ เอา ใส่ล็อกเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ มันก็จะมีล็อกของมันอยู่ แล้วก็ด้านข้างก็คือเล็งไว้เนาะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ดันเข้าไปนะปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็คือเบอร์ต่ำสุดเบอร์3เนาะเนี่ยก็คืออันนี้ก็คือเป็นเบอร์3แหละ ก็เปิดปุ๊บก็ มันก็จะเป็นเบอร์3นะมันดีเลย แล้วก็สามารถไถตึ๊ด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  อันนี้ไม่ไถจริงนะ เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวปรับไม่ถูก เดี๋ยวเราก็สามารถปรับได้ว่าในกรณีเราต้องการ ไม่อยากตัดสั้นก็ปรับเลื่อนขึ้นไป มันก็จะกินเนื้อผม มันก็จะกินเนื้อผมน้อยลงครับ ก็จะเป็นเบอร์หวีตามที่เราเหมือนไปร้านตัดผมทั่วๆไปแหละ แต่วันนี้อาจจะแบบไม่สามารถจะไปตัดแบบโอ้โหสไตล์ก็คือถ้าไม่ได้มีฝีมือแล้วก็คงต้องตัดแบบ ทรงธรรมดาเนาะจะเอาทรงสวยงามมากก็ไม่แต่ว่าก็คือสามารถตอบสนองในช่วงเวลาที่อยู่ที่บ้านได้ครับก็คือไม่ต้องไปร้านตัดผมก็อันนี้ก็คือใช้งานได้โอเคเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตอนตัดผมจริงเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูเลย นี่ครับมาแล้วครับ ตัดผมคนตัดก็ไม่ใช่ใครอื่น ภรรยาผมเองครับนี่ อุปกรณ์มันจะดูตลกๆไปนิดนึง เอาถุงขยะมาพันหัว นี่มาแล้วแบตเตอรี่แน่ เดี๋ยวมาลองดูประสิทธิภาพว่ามันตัดได้โอเคหรือเปล่าอันนี้ก็ผมค่อนข้าง หลายคนจะบอกว่าผมสั้นเนาะแต่ว่าสำหรับเราคือผมยาวแหละ
แทนฝีมือการตัดผม มือสมัครเล่นนะคะ
นี่ก็ใช้ อุปกรณ์นี้เนาะนี่ Enchen
ติ้ง
ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะ เศษผมก็จะไปติดอยู่เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเสร็จแล้วก็คือ ทำความสะอาดด้วยนะครับก็แปรงปัดเนาะแล้วก็อาจจะเอาผ้าเช็ดอะไรก็ได้ครับเพื่อจะได้แบบไม่ได้มีเส้นผมไปติดเนาะ แต่อย่าเอาไปล้างน้ำนะเดี๋ยวพังนะครับมันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะไม่ได้กันน้ำนะเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังเนาะ แล้วก็ ถ้าใช้งานนานๆก็ใช้ตัวน้ำมันที่เขาแถมให้ก็ใช้ หยอดเข้าไปได้เพื่อจะแบบให้ ใบมีดมันสามารถใช้งานต่อในครั้งถัดไปได้มันก็จะมีความคมอยู่เนาะ นะครับการขึ้นสนิมด้วย นี่ เรียบร้อยแล้วเป็นไงเรียบร้อยดีมาก
โอเค ปิ๊งปัง บ๊ายบาย
กลับมาแล้วครับเป็นไงบ้างนี่หลังจากที่เราได้ไป ทดลองตัดผมแล้วนี่ก็จะเห็นว่านี่อย่างที่ผมตัดมาเนาะก็ ผมว่าค่อนข้างสม่ำเสมอน่าจะเหมือนที่เมื่อกี้ได้ดูไปแล้วเนาะนะครับ ก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่นี้ใช้ได้เลยเนาะในราคา 199 บาทแล้วก็สามารถหาซื้อได้นะครับตาม ออนไลน์แพลตฟอร์มทั่วไปนะก็ search ยี่ห้อนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ สำหรับใครที่ อยากจะตัดผมนะในช่วงเวลานี้ซึ่งก็อย่างที่บอกคือไปร้านตัดผมก็จะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นก็คือการซื้อนี้ไว้ก็ สะดวกแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับก็ไม่ต้องไปเสี่ยงเรื่องของโควิดแล้วก็เราก็ตัดผมในสิ่งที่เราต้องการได้นะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็น item ที่ น่าจะมีพกเอาไว้ที่บ้านเนาะในราคาที่ไม่แพงมากนะครับก็ใช้งานได้โอเคเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปถ้ามีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูใช้กันอีกครั้งหนึ่งก็ สำหรับวันนี้ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถ ทักมาถามได้เนาะจะช่วยกันตอบนะครับผม ก็ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย